ความต่างก็คงจะเป็นว่าในอดีตนะครับไม่ใช่เฉพาะในสมัยผมแต่ว่าใน การเคลื่อนไหวหลายครั้งในรอบ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันสามารถที่จะพูดถึงการเมืองแบบสองขั้ว ค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็ผู้ที่เคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ ดูจะมีส่วนใน กระบวนการทางการเมืองอย่างชัดเจนมาก่อนนะครับหรือเชื่อมโยงค่อนข้างชัด แต่ในปัจจุบันเนี่ยกลุ่มที่เป็นผู้เคลื่อนไหวเนี่ย ผมมั่นใจเลยนะครับว่าสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเอ่ยชื่อ คนที่เราเรียกว่าแกนนำหรือเป็นผู้นำในการเคลื่อนไหวตอนนี้เมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย แทบจะไม่มีใครที่บอกว่าเป็นใครมาจากไหน นะครับเชื่อมโยงกับใคร เพราะฉะนั้นมันเป็นการเรียกร้องของคนอีกกลุ่มอีกรุ่นหนึ่งแล้ว นะครับแล้วก็ข้อเรียกร้องเนี่ยก็มีความหลากหลาย มีความสลับซับซ้อนมากกว่าในอดีตเพราะว่าในอดีตส่วนใหญ่ก็จะเป็น ก็พูดถึงเรื่องการลาออกยุบสภานะครับแต่วันนี้เนี่ยไปไกลถึงเรื่องของ แม้กระทั่งสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะแตกต่าง ในแง่ที่ว่ามีความสลับซับซ้อนมากขึ้นนะครับเป็นคนอีกรุ่นหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเข้ามาแสดงออกแล้วก็มีบทบาททางการเมือง ผมคิดว่าในสภาเนี่ย เสถียรภาพของรัฐบาลคงไม่ได้เป็นปัญหามากนักนะครับรวบรวมเสียงได้มากขึ้นแล้ว แล้วก็ยังไม่เห็นท่าทีว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ว่านอกสภาเนี่ยก็คงจะเป็นปมปัญหาที่ คงจบไม่ง่ายนะครับด้วยเหตุผลที่ว่า ข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ย มันยังไม่ได้มีการเอามาพูดคุยกัน อย่างจริงจังแล้วก็ คนที่เคลื่อนไหวส่วนใหญ่ก็เป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งมีความคาดหวังหรือมีมุมมองที่ค่อนข้างจะแตกต่างออกไป นะครับคนเหล่านี้ก็คือคนรุ่นนี้ก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็เขายังคิดไปในทางที่จะคล้ายๆกัน คาดหวังที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นตราบใดที่มันยังไม่มีความชัดเจนหรือคำอธิบายนะฮะว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือไม่เปลี่ยนแปลงเพราะอะไรเนี่ย ประเด็นนี้มันก็คงจะยังอยู่ เพียงแต่ว่า รัฐบาลก็อาจจะใช้เครื่องมือทางกฎหมาย นะครับซึ่งก็ทำอยู่ในปัจจุบันแต่ผมไม่คิดว่าการใช้วิธีการแบบนี้เนี่ย จะสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงได้หรือถ้ามันจบลงก็เป็นการจบลงแบบชั่วคราวเท่านั้นเองเพราะว่าประเด็นข้อเรียกร้องเนี่ยเมื่อเอาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่หายไปไหน จะเห็นการแก้ไขปัญหา ไม่ได้นะครับถ้าหากว่าคณะกรรมการเนี่ย ไม่ได้มีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยยังมีบางฝ่ายที่ไม่ยอมเข้าไปร่วม ผมก็มองว่าสำหรับคนที่ร่วมแล้วเนี่ยแล้วก็จะเดินหน้าทำงานเนี่ย โจทย์ข้อแรกน่าจะเป็นว่าทำอย่างไรจะสามารถพูดคุยหรือดึงกับฝ่ายที่ยังไม่มาร่วมเนี่ยให้มาร่วมได้ นะซึ่งโจทย์ก็คงหนีไม่พ้น 2-3 ประเด็นนะครับประเด็นที่1ก็คือว่า กรรมการเนี่ยสามารถจะพูดคุยเรื่องอะไรได้บ้าง นะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าส่วนที่บางฝ่ายไม่ร่วมเนี่ยเพราะมีความรู้สึกว่าคงไม่สามารถหยิบยกประเด็นที่ต้องการจะพูดขึ้นมาพูดได้ทั้งหมด ประการที่2เนี่ย กติกา ของการทำงานมันคืออะไรนะครับซึ่ง แน่นอนตอนนี้ฝ่าย สภาก็พยายามบอกว่าไม่ได้มาลงมติใช้เสียงข้างมากนะ แต่ว่าถ้าบอกว่าใช้อะไรนะครับ ต้องความเห็นที่เป็นเอกฉันท์เนี่ย ก็จะไปเจอปัญหาอีกเพราะว่าเรื่องไหนก็ตามเนี่ยแค่คนคนเดียวบอกเรื่องนี้ไม่ยอม ก็เดินหน้าไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นคงต้องมีความชัดเจนมากขึ้นว่าความยืดหยุ่น ในการทำงานจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ย แน่นอนที่สุด ผู้ที่เข้าร่วมทั้งหมดก็อยากจะรู้ว่า คณะกรรมการทำงานไปแล้วมีข้อสรุปแล้วเนี่ย มันจะไปเชื่อมโยงและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมได้หรือไม่ เพราะว่าหลายเรื่องที่คงจะต้องพูดคุยกันเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต้องอาศัยคนที่มีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นจะเป็นสภาจะเป็นครม.จะเป็น หน่วยงานของรัฐหรืออะไรก็ตาม